สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาอัปเดตข่าวของคุณเหรินเจียหลุนกันนะคะ ตอนนี้ก็มีประเด็นหลายๆเรื่องเลยสำหรับคุณเหรินเจียหลุนนะคะ แต่ว่าอัปเดตข่าวนี้จะมาจากวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 2025 นะคะ บนแพลตฟอร์ม Sohu Entertainment ค่ะ เห็นว่าน่าสนใจดีนะคะ คุณเหรินเจียหลุนนะคะ ผู้กลายเป็นประเด็นร้อนนะคะ เมื่อไม่นานมานี้ก็ตอนนี้ได้รับการยกย่องด้วยนะคะ ว่าเป็นสุภาพบุรุษอย่างแท้จริง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ๊ะ อยู่ๆแล้วเหตุการณ์ไหนนะคะทำให้แบบบล็อกเกอร์หรือว่านักข่าวก็มาแบบให้การยกย่องนะคะ คุณเหรินเจียหลุนว่าเป็นสุภาพบุรุษอย่างแท้จริงค่ะ คือในช่วงที่ผ่านมาเนาะก็มีข่าวลือนะคะ หนาหูบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียว่าอาจจะมีปัญหากันนะคะ ระหว่าง ความเป็นเขาเรียกอะไรภรรยานะคะ <laughs> ภรรยาคุณเหรินเจียหลุนกับคุณเหรินเจียหลุน แต่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องแบบนี้เขาไม่แพลมออกมาหรอกเพื่อนๆ เพราะว่าเขาก็คงจะกลัวนะคะ เหล่าบรรดาลูกๆหรืออะไรเงี้ยจะมาเห็นเป็น digital footprint ในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะมีหลักฐานหรือว่ามีใครออกมาพูดอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ แต่ว่านะคะในช่วงเดียวกันเพื่อนๆมันมีกรณีของนักแสดงหนุ่มท่านหนึ่งเพื่อนๆจำคุณจื่อวี่ได้ไหมคะก็มีข่าวนะคะว่าคุณจื่อวี่อ่ะ กับแฟนของเขาอ่ะมันมีกรณีนอกใจกันขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามาเล่ารายละเอียดเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าพอพูดถึงคุณจื่อวี่ปุ๊บนะคะ คนก็ไปเปรียบเทียบกับคุณเหรินเจียหลุนนั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจเรื่องราวของคุณจื่อวี่ก่อนนะคะ เอาล่ะข่าวซุบซิบแล้วก็ข่าวลือนะคะ ออกมาก็มักจะเป็นอะไรที่คนชอบเนาะก็จะทำให้เกิดการ ชอบที่จะรู้นะคะ <laughs> มักจะก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงนะคะ จนหลายคนเลยก็ฉวยโอกาสจากสถานการณ์แบบนั้นเช่นเดียวกันก็คืออาจจะเป็นแบบเอเจนซี่ค่ายไหนหรือว่าคนที่อยากจะขัดแข้งขัดขาดาราท่านใดก็ออกมาฉวยโอกาสกันเต็มไปหมดเลยนะคะ ทีนี้ในกรณีของนักแสดงจื่อวี่นะคะ ที่เพิ่งเผชิญกับความล้มเหลวจากเรื่องอื้อฉาวเนี่ยถือว่าเขาก็คือมีเรื่องอื้อฉาวแล้วมันก็กลายเป็นดาบสองคมนะคะ ก็คือก่อนที่อดีตแฟนสาวนะคะของจื่อวี่นั้นจะถูกเปิดเผยออกมาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียภาพลักษณ์ของจื่อวี่ยังคงดูเป็นผู้ชายนะคะ หล่อๆ บริสุทธิ์แล้วก็จริงใจค่ะ แต่เมื่อความจริงถูกเปิดเผยออกมานะคะ เขาก็กลับกลายเป็นประเด็นร้อนในทันทีเลย ไม่เพียงแต่ดาราสาวทางอินเทอร์เน็ตที่มีผู้ติดตามหลายล้านคนจะออกมาเปิดโปงการหลอกลวงนะคะ การเข้ามาหลอกลวงของเขา แต่ว่าแฟนๆของเขาเองก็เริ่มที่จะเลิกติดตามจื่อวี่เป็นจำนวนมากเลยค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ อดีตเพื่อนร่วมทีมก็ยังประกาศต่อสาธารณชนนะคะ ว่าพวกเขาไม่ได้รังแกเขานะ แล้วก็ความสัมพันธ์ในการทำงานเดิมของพวกเขาเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ นี่คือเพื่อนร่วมงาน การเดทนะคะ ควรเป็นเรื่องที่จริงจังแล้วก็จริงใจค่ะ แต่ว่าจื่อวี่นั้นกลับเลือกเส้นทางของการนอกใจนะคะ เขาไม่ได้หยุดอยู่แค่คนคนเดียวไงเขายังบอกว่า บอกเป็นในถึงความสัมพันธ์แบบโรแมนติกนะคะกับเพื่อนสนิทของอดีตคนรักของเขาต่ออีกต่างหากค่ะต่อหน้าอดีตคนรักเนี่ยเขาไม่เพียงแต่วิพากษ์วิจารณ์แฟนๆอย่างรุนแรงเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังเปิดเผยตัวตนนิสัยที่แท้จริงของเขาออกมาด้วยซึ่งก็ทำให้ไม่อาจจะแก้ไขอะไรได้นะคะโอ้เอาละค่ะเรื่องใหญ่เลยสำหรับจือวี่เนาะน่าจะหมดอนาคตนะเพื่อนๆตรงกันข้ามนะคะกับแบบทางจือวี่อย่างสิ้นเชิงนั่นก็คือนักแสดงหนุ่มเหรินเจียหลุนค่ะเขานั้นกลายมาเป็นหัวข้อเปรียบเทียบแล้วก็หัวข้อสนทนาที่ได้รับความสนใจอย่างไม่คาดคิดเลยนะคะด้วยการพาดหัวข่าวที่สะดุดตาว่าเนี่ยเหรินเจียหลุนเป็นผู้ชายเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงนะคะคบใครคบคนเดียวแต่งแล้วก็บอกแต่งนะคะคือการสนทนาเริ่มเปรียบเทียบนะคะการแสดงออกทางอารมณ์แล้วก็การเขาเรียกว่าอะไรดีคือมีความรักมันก็เป็นส่วนของความรักก็ประกาศออกไปนะคะก็เหรินเจียหลุนนี่ก็เป็นอันดับหนึ่งมาโดยตลอดเนาะ <laughs> เพราะว่าเขานั้นแต่งงานเร็วนะคะก็แสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบแล้วก็มุ่งมั่นอย่างยอดเยี่ยมค่ะจนกลายมาเป็นมาตรฐานสำหรับประชาสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ของคนดังชายไปเลยค่ะในวงการนี้นะคะคนดังผู้ชายเนี่ยหลายๆคนก็เลือกที่จะปิดบัง ความรักความสัมพันธ์ความโรแมนติกของตนเอาไว้นะคะเพราะกลัวจะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนๆนั่นเองค่ะซึ่งนำไปสู่การนินทาแล้วก็ข่าวลือออกมาบ่อยครั้งนะคะแม้แต่คนที่มีแฟนหรือแต่งงานแล้วนะคะก็มักจะต้องรอจังหวะที่เหมาะสมหลังจากได้รับการอนุมัตินะคะจากต้นสังกัดก่อนค่ะจึงจะประกาศความสัมพันธ์ได้อย่างไรก็ตามเหรินเจียหลุนเนี่ยโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะอาชีพการงานของเขาในขณะที่พุ่งสุดๆในปี 2017 นะคะผลงานตอนนั้น The Glory of Tang Dynasty ค่ะที่เขาแบบว่าเป็นพระเอกเนาะเรื่องนั้นก็เขาก็แบบไม่ได้รักษาภาพลักษณ์ที่จะต้องปิดบังเรื่องครอบครัวเลยนะคะเขาประกาศตั้งแต่ปี 2017 แล้วว่าเขาอะแต่งงานกับแฟนสาวอย่างรวดเร็วเลยนะคะแล้วก็แน่นอนมีข่าวลือหลายๆนะคะเกี่ยวกับแฟนสาวของเหรินเจียหลุนเต็มเลยบนโลกออนไลน์ในขณะนั้นแต่ว่าเหรินเจียหลุนก็เลือกที่จะยังคงแบบเชื่อมั่นในตัวแฟนสาวแล้วก็ซื่อสัตย์แล้วก็ปฏิเสธอย่างหนักแน่นนะคะโดยระบุว่าเขานั้นต้องการมุ่งเน้นไปที่การทำงานแล้วก็ต้องการใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบที่ไม่อยู่บนหน้าโซเชียลมีเดียนะคะกับคนที่เขารักนั่นก็หมายถึงครอบครัวเนาะก็คือภรรยาแล้วก็ลูกนั่นเองค่ะทัศนคติที่ซื่อสัตย์นะคะเป็นผู้ชายที่ซื่อสัตย์แบบนี้ของเหรินเจียหลุนก็นำไปสู่ช่วงเวลาที่อาชีพการงานของเขานะคะก็เรียกได้ว่ามีตกต่ำลงแป๊บหนึ่งเพราะว่าเขาถูกบริษัทนะคะตัดหน้าไปชั่วคราวนั่นเองแต่ว่าก็เป็นแค่ช่วงแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะอย่างไรก็ตามในปีต่อจากนั้นนะคะต่อจากปี 2017 เนี่ยท่ามกลางแรงกดดันจากภายนอกค่ะเหรินเจียหลุนเองนะคะก็ยังคงยืนยันเนาะที่แบบ จะคือบอกไปแล้วว่ามีครอบครัวก็มีครอบครัวเขาก็แบ่งปันภาพถ่ายอย่างเช่นภาพลูกนะคะขึ้นมาบนเว่ยป๋ออย่างมีความสุขเลยนะคะแล้วก็แสดงถึงความตื่นเต้นแล้วก็ความภาคภูมิใจที่ได้เป็นคุณพ่อนะคะอย่างเปิดเผยเลยค่ะแม้ว่าการกระทำของเขานะคะอาจไม่เป็นที่เข้าใจกันทั่วไป ในแบบเขาเรียกอะไรในการที่ดาราศิลปินพระเอกท่านหนึ่งจะมาเปิดเผยเรื่องราวของการมีเมียแล้วมีลูกแล้วอะไรในตอนนั้นนะคะมันก็2018 อ่ะเพื่อนๆก็ถือได้ว่านานอยู่เนาะแต่เมื่อมองย้อนกลับไปนะคะหลายคนกลับซาบซึ้งนะคะในความรู้สึกมั่นคงแล้วก็ซื่อสัตย์ที่เขาได้มอบให้กับคนสำคัญของเขาที่อยู่ข้างๆเขาอะไรเงี้ยค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะเรียกได้ว่าเขาเป็นคนปฏิเสธที่จะเสแสร้งนะคะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้หรือว่าจะมาปิดบังเป็นความลับอะไรไม่มีเลยนะคะก็ต้องชื่นชมคุณเหรินเจียหลุนมากๆเลยค่ะเหรินเจียหลุนนะคะเคยกล่าวเอาไว้ด้วยเพื่อนๆว่าระหว่างความรักกับอาชีพการงานเนี่ยผมมักจะเลือกความรักก่อนนะคะความรักเป็นสิ่งที่พบเจอได้เพียงแค่โอกาสนะคะโอกาสน้อยๆเนี่ยก็จะเจอได้ค่ะความรักเพราะฉะนั้นจะต้องเอาความรักเอาไว้ก่อนนะคะแม้ในปัจจุบันนั้นอาจจะดูว่าความคิดนี้มันไร้เดียงสาแต่ว่าพฤติกรรมในชีวิตจริงของเหรินเจียหลุนนั้นก็ไม่ต่างจากตัวละครพระเอกในนิยายนะคะหลายๆหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือการดำรงอยู่แบบที่พบเจอได้เพียงแค่ไหนๆก็เจอแล้วนะคนนี้คือคนที่เรารักแล้วเขาก็รักเราก็แต่งงานกันมีครอบครัวกันเลยนะคะในวงการบันเทิงที่แปลกประหลาดนะคะอะไรๆก็เกิดขึ้นได้เนี่ยทรัพยากรที่ดีแล้วก็ การตลาดที่แข็งแกร่งสามารถดึงดูดศิลปินผู้ทรงเสน่ห์นะคะให้เป็นที่รู้จักของสาธารณชนได้อย่างแน่นอนค่ะแต่ผู้ที่สามารถสร้างความประทับใจอย่างลึกซึ้งให้กับผู้ชมแล้วก็รักษาอิทธิพลผ่านทางหน้าจอได้อย่างยืนยาวอย่างแท้จริงนะคะก็ต้องเนี่ยแหละเป็นคนที่เปิดเผยแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษมีความโดดเด่นนะคะที่ไม่เพียงแต่มีพรสวรรค์ทางศิลปะเท่านั้นแต่ยังต้องเก่งในการสร้างสมดุลนะคะระหว่างชีวิตการทำงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวอีกด้วยนะคะเอาละค่ะเตรียมตัวต้อนรับคุณเหรินเจียหลุนนะคะมาประเทศไทยกันนะคะก็ไม่เป็นไรเขาไม่โสดแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะเข้าใจเพราะรู้มานานแล้วใช่ไหมคะ <laughs> เอาละค่ะแม่ไทยทั้งหลายนะคะก็เตรียมต้อนรับกันให้ดีแล้วก็เดี๋ยวรอชมผลงานปีนี้เนาะอาจจะได้ดูเรื่องไอ้นั่นเนาะ Love and Cloud นะคะ ชื่อไทยจำไม่ได้แต่ว่าชื่อไทยที่แปลมาจากนิยายต้นฉบับของเขาก็คือเหนือหอเฟิงหวงนั่นเองก็น่าดูมากๆเลยนะคะทุกคนก็ขอแค่พระเอกไม่ตุย <laughs> เรื่องนี้นะคะก็ป่วยทั้งเรื่องเหมือนกันในนิยายต้นฉบับเขาไม่ตุยนะเพื่อนๆแต่ว่านางเอกจากเขาไปช่วงหนึ่งกว่าจะกลับมาก็นู่นเลยนะคะเกินครึ่งเรื่องไปกว่าจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอะไรด้วยกันเดี๋ยวเรารอดูว่าการพัฒนาของบทละครจะเป็นอย่างไรนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ